ที่ชมช่อง YouTube ของยายมาพาเลาะนะคะ ช่องยายมาพาเลาะเนาะ มื้อนี้ยายสิพาไปเบิ่งนะคะ เนื้อที่บริเวณที่อยู่ของยายเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะเนาะ ที่ยายเฮ็ดคลิปลงไปให้เบิ่งหลายๆ คลิปนะคะพี่น้อง คลิปนี้สิพาไปเบิ่งปลาอยู่ในบ่อของเฮานะคะ สามบ่อนำกันเนาะ บ่อหนึ่ง บ่อนี่ แล้วก็บ่อที่สองนะคะ แล้วก็บ่อที่สามเป็นบ่อกุ้ง แต่บ่แม่นกุ้งอยู่เด้บัดนี้พี่น้อง เป็นปลาอยู่ ปลาจักมาแต่ไสบัดนี้ บัวบัวบัวอยู่ ตีน้ำบัวบัวอยู่พี่น้อง ขนาดเฮาเอาด่างผ้าเขียวล้อมไว้ก็บ่อยู่เนาะ บ่รู้ว่ามาได้จั่งใดปลานะคะ แปลกมากเลยนะคะเนาะ เฮาเอาเฮ็ดสระเฮ็ดบ่อใหม่ๆ นี่ เฮาสิบ่ให้มีปลาเลยแม้แต่ตัวเดียว เอาแต่กุ้งลงไปปล่อยพี่น้อง สรุปว่าตอนนี้ปลาบักหลายเลยพี่น้อง บัวบะบัวบะอยู่ยามมื้อคืน ไปส่องไฟเบิ่งก็โอ้ จักมาแต่ใด สิแม่นปลาข่อพี่น้องเนาะ สรุปแล้วเป็นคือเฮาคิดว่าสิให้มีแต่กุ้ง มันบ่แม่น มันมีเทิงปลา มี บ่แม่นแต่ปลา ปลาช่อนซ้ำนะพี่น้อง ไปเบิ่งนี่ปลาไอ้น้อยๆ ก็มีเนาะ ลังย่อยๆ อยู่ แปลกมากเลยว่ามันมาได้จั่งใดนะคะ ไปดูกันเลยนะคะเนาะ บ่อปลาบ่อกุ้งนะคะ แล้วก็ไปอัปเดตต้นถั่วเขียวพร้อมพี่น้อง ถั่วเขียวที่พ่อใหญ่ดูหว่านไว้มื้อนั้นที่ยายเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง มันใบน้อยๆ อยู่เนาะ แต่มื้อนี้ยายไปเบิ่ง โอ้โห ใบมันใหญ่เร็วเลยพี่น้อง ใบกางออกแล้ว สุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ดูกำลังหั่นท่อนกล้วยให้ปลาเนาะ นี่เด้พี่น้อง เบิ่งดู ปลา ตาอ่อนซ้อน ตาอ่อนซ้อน ให้อาหารแบบธรรมชาติ มื้อวานนี่โยนกล้วยลงสองเครือพี่น้อง บ่อนั่นเครือหนึ่ง บ่อนี่เครือหนึ่งเนาะ โอ้ย เบิ่งเพิ่นกินว่าซั่น กับบักแตง บักแตงสุกสองหน่วย บักแตงไทยเฮานั่นแหมที่ยายปลูกไว้เนาะ มันสุก บัดนี้มันสุกแล้วมันเละ มันกินบ่ได้ ยายก็โยนลงบ่อปลา โอ้ย บ่เหลือฮอดเปลือกพี่น้อง เปลือกก็เกลี้ยงตับเลยมันกิน นี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง พุ้น ตบตับ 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 พุ้นที่เสียงเพิ่นกิน พุ้น เบิ่งแล้วก็มีความสุข เบิ่งผลผลิตที่เฮาเลี้ยง เฮาปลูกไว้เป็นต้นไม้ เป็นปลาที่เฮาเลี้ยงไว้ในบ่อเนาะพี่น้อง พุ้น ปุบปับ ปุบปับ ปุบปับอยู่พุ้นพี่น้อง เบิ่งยายสิย่างลงไปถ่ายใกล้ๆ ให้เบิ่งพี่น้อง พุ้น พุ้น มันขยายพันธุ์เร็วแหมพี่น้อง ยายเอามาปล่อยหว่างเดือนพฤษภาบ่ฮึ เดือนพฤษภาที่มันฮ้อนๆ นั่นแหม ที่มันแดดๆ ฮ้อนๆ นั่นล่ะ ยายเอามาปล่อยเนาะ พฤษภา มิถุนา พฤษภาหรือมิถุนานี่แหละ จำบ่ได้เนาะ ยายเอามาปล่อยจักถุงวะ เพิ่นเอาให้ ป้าหนูเอาให้เนาะ ป้าหนูเอาให้
สามถุง
สี่ หก หก สามถุงหรือสี่ถุง นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอามาปล่อยแล้วบ่ทันโดนมันก็ออกลูกออกแพร่ออกแหม ตัวน้อยๆ ก็หลาย ตัวน้อยๆ ก็ได้ มันแพร่ขยายพันธุ์ออกเร็วพี่น้อง นี่คืออาหารของเพิ่นเนาะ ท่อนกล้วยนี่เพิ่นสิชอบมากๆ เลย หัวอาหารเอาให้กินบ่ไหวเด้พี่น้อง มันแพง มันแพงพร้อมแล้วมันก็บ่ใหญ่ ยายเคยเลี้ยงเทื่อหนึ่งตั้งแต่หัวอาหารบ่แพงเนาะ ยายเอามาเลี้ยง ตรงนั้นยายก็สิเฮ็ดกระชังกบ แต่กี้เนาะ เฮ็ดกระชังกบไว้รอบ กระชังกบ เลี้ยงกบพร้อมพี่น้อง เลี้ยงปลาพร้อม หัวอาหารกระสอบหนึ่งนี่ เช้ากะคุหนึ่งพี่น้อง กะคุดำๆ แหม กะคุปูนดำๆ แหมพี่น้อง เช้าคุหนึ่ง แลงคุหนึ่งเนาะ เอามาให้อาหารมันน่ะ เผลอๆ กลางวันอีก เกลี่ยลงไปพี่น้อง ตอนนั้นมันทันได้แพงเนาะ หัวอาหารน่ะ บ่ใหญ่พี่น้อง มีแต่หัวข้าวโพดเนาะเฒ่าเนาะ แล้วเนื้อปลาก็สิเป็นแข็งๆ กีดีจั่งใดบุ แต่พอเฮาเอาอาหารธรรมชาติให้กินมันสิดีพี่น้อง เนื้อมันจะนิ่ม แล้วก็น้ำมันไม่เหม็นคาวพี่น้อง น้ำมันสิบ่คาว คันเฮาให้หัวอาหารนี่ เฮาย่างมานี่น้ำคาวอู้อู้พุ้นเด้ อันนี้น้ำมันจะไม่คาวพี่น้อง แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์เนาะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ปล่อยน้ำลงพี่น้อง ปล่อยน้ำลงบ่อ ปลามันสิน็อกเนาะ ถึงแม้นว่าน้ำสิหลายก็ซ่างมันสิน็อก เพราะว่าปลามันเยอะพี่น้อง มันบ่มีออกซิเจนเนาะ ปลามันหลายเกินไป ปลานิลอีกเด้นี่พี่น้อง ปลานิลนี่บ่เห็นเด้ ปลานิลสิอยู่ข้างล่างเนาะ เวลาเฮาหว่านหัวอาหารค่อยสิเห็นโตปลานิล แต่ว่าเวลาเฮาให้ผักให้นี่ ปลานี่เพิ่นก็สิมากินเนาะ แต่สิบ่ค่อยเห็นปลานิลพี่น้อง นี่ ปลานิลอีกล่ะ แล้วปลาอะไรอีกที่อยู่ในเนี้ย ปลาช่อนเนาะ กลางคืนเวลาเฮาเปิดไฟตรงนี้พี่น้อง แมงมันสิลง ปลาช่อนนี่ อุ้ย มีแต่ตัวบักใหญ่ แล่นหลวดหลวดมาซุ่ม มารอกินแมลงแหมพี่น้อง เขียวพี่น้อง ว่ามันสิใหญ่ส่ำใด บักหอยก็หลายหลายเด้พี่น้อง หอยนี่ก็หลายนี่ นี่ เต็มทีบอยู่นี่หอย หอยจุบ หอยเชอรี่ หอยขม หอยจุบ หอยจิบกับจุบหอยขมอะพี่น้อง เต็มอยู่นี่ แม่นเบิดเด้นี่หอย หอยพี่น้อง นี่คือหอย นี่คือหอย หอย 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 กอดกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ที่หอย พุ้น น้ำไหลลงไปพุ้นพี่น้อง ไหลลงไปลีน้อยเนาะ ต้นน้อยพี่น้อง นี่ล่ะบ่อนี่ล่ะที่ยายว่าบ่อกุ้ง แต่ว่ามันบ่มีกุ้ง มันบ่มีแต่กุ้ง บัดนี้มันมีปลา มันมาได้จั่งใดพี่น้องว่า นี่เอาผ้าเขียวล้อมไว้ แต่ว่าปลาบืนเข้ามาได้เสย พี่น้องเอ๋ย ยามมื้อคืนตีโบ๊ะบะโบ๊ะบะอยู่ ต้นยางนาข่อย พี่น้อง มาเบิ่งบักถั่วเขียวงามบ่ ใบใหญ่แล้ว บ่ทันโดนก็สิได้เก็บผลผลิตแล้วเด้นี่พี่น้อง นี่คือถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียวของเรามาอัปเดตพี่น้อง อัปเดตถั่วเขียว ผักบุ้งก็หลายหลายเบิ่งเนี่ย ผักบุ้งน่ะมีอยู่สุแจพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ต้นบักถั่วเขียว ใหญ่เร็วบ่ มื้อนั้นยังเป็นเบี้ยอยู่เนาะ ที่ยายมาถ่ายคลิปมื้อนั้น คลิปที่แล้วนะคะ พู้นตรงนั้นแม่นเบิดเลยเด้ค่ะ ต้นถั่วเขียวเบิดเลยนี่นี่ ถ้ามันเป็นหมากเป็นหน่วยให้นี่ อู้ย มันสิได้บ่น้อยเด้นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ แม่นไปหมดเลยพุ้นน่ะ บักถั่วเขียว ปลูกสับต้นยางนาเนาะ ไปลูกหล่า ไปเถียงเฮาปะ ไปบ้านเฮาลูกปะ มาเร็ว มา มา มันจื้น มันจื้น รองเท้าบูทอะบ่ได้ใส่เด้นั่น พี่น้อง เต็มไปหมด โอ้ย ต้นยางนาต้นนี้คือใหญ่แท้ บักถั่วเขียวเต็มไปหมดเลยเด้นั่นพี่น้อง พุ้น แม่นไปหมดเลย สิได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย บักถั่วเขียวยาย ถั่วเขียว ถั่วเขียว เฮาบ่ให้เนื้อที่เฮามันสูญเปล่าเนาะพี่น้อง อีหยังที่มันปลูกได้เฮาก็ปลูก อย่ากัดกันเด้อลูก อย่ากัดกันเด้อ อย่ากัดกันเด้อลูกเด้อ นี่พี่น้อง อุ้ย งามคักแถวนี้ แถวนี้งามคัก เพราะว่ามันบ่มีน้ำ มันบ่เป็นน้ำแหมพี่น้อง ตรงนั้นมันเป็นน้ำโพดเนาะ มันก็เลยบ่อยากงามปานใดพี่น้อง อย่ากัดกันเด้อลูก พุ้นหมากกระถินก็ได้พี่น้อง หลายหลายบักกระถินก็ได้ ไปลูกไป มา ปาเจโรวีโวมา ปาเจโรวีโวออกบ้านเรามา ไปลูกไป พ่อใหญ่ดูไปให้ปลาอีก โอเคพี่น้องจ๋าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะเบิงแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดนิ้วโป้งให้ยายเด้อนะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ